วิธีการทำกระถางประหยัดน้ำนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาทำก็จะมีกระมังเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ปลูกได้เยอะหน่อย ตัวนี้จะเป็นกระมังอีกใบหนึ่งที่ขนาดเล็กกว่านะครับจะทำให้เป็นอุโมงค์น้ำและอากาศ ตัวที่ 3 ก็คือท่อ PVC นะครับต่อน้ำล้นออก ซึ่งขนาดของรูที่เจาะนะครับก็จะเท่ากันกับท่อ PVC ก็คือเราสามารถสวมท่อ PVC เข้าไปได้เลย ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยพวกดินปลูกจะลงมาอุดรูน้ำก็จะระบายได้ไม่ดีนะครับจะมีน้ำส่วนเกินมาด้วย เราก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะครับเพื่อที่จะมาลองเป็นชั้นแรก เพื่อที่จะให้เกิดการรักษาความชื้นและเป็นแหล่งอาศัยของจุลินทรีย์ ในการใส่กาบมะพร้าวสับนะครับเราจะใส่เฉพาะด้านข้างแค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาดินปลูกเนี่ยใส่ลงไป ตัวดินปลูกเนี่ยรวมทั้งกาบมะพร้าวสับเนี่ยรวมกันแล้ว 50%ถ้าเกิดรูเราเจาะใหญ่เกินไปนะครับเราจะใช้พวกกาบมะพร้าวสับยัดรูไว้หน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้เขามีช่องอากาศไม่ให้ดินไหลลงไปด้านล่างสำหรับดินปลูกนะครับเราควรที่จะเลือกดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะเพื่อที่จะให้พืชผักของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะหว่านเมล็ดพันธุ์ผักไปเลย ซึ่งวันนี้จะเป็นผักกาดหอมหรือผักสลัดหว่านเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามได้เลยนะครับ น้ำก็จะซึมผ่านดินปลูกลงไป แล้วก็เข้าไปอยู่ในตัวอุโมงค์สำหรับน้ำและอากาศ ซึ่งถ้าเกิดปริมาณน้ำเนี่ยนะครับเกิน 25%เขาจะไหลออกมาทางนี้นะครับ ก็คือเขาจะระบายน้ำออกทางท่อที่เราทำไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำจะไม่เกิน 25%เขาจะค่อยๆระเหยขึ้นมา แล้วก็เป็นประโยชน์ให้ความชุ่มชื้นกับรากของพืชผักที่เราปลูกนะครับเขาจะอยู่ได้ประมาณ 7 วัน แล้วเราค่อยรดน้ำใหม่อีกทีหนึ่ง